สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ ของวันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์ ทางสวนได้ทำคลิปต่อเนื่องจะพามาชมต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ นะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุดนี้นะครับ ทางสวนจะจัดเตรียมนะครับรอจัดส่งให้กับคุณพี่นะครับ ติดต่อทาง เพจสวนเข้ามานะครับ ว่าอยากได้ต้นพันธุ์ นะครับ ทางสวนจะจัดเตรียมให้จัดส่งให้วันนี้นะครับ ฟอร์มรากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ รากทะลุถุงนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ เป็นไผ่ที่ใช้ลำนะครับ ในเรื่องของในการ จักตอกนะครับจากสาร นะครับแล้วก็นิยมเลยนะครับ จะนำไปเผาข้าวหลามนะครับ นะครับชุดนี้นะครับอายุประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะครับ ประมาณเกือบจะหนึ่งปีนะครับ พร้อมปลูกนะครับ ทางสวนจะทำการจัดส่งให้กับ คุณพี่ที่หน่วยตรวจสอบภายในอบจ.มุกดาหารนะครับตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ความสูงนะครับชุดนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ จะมีส่วนปลายเลยนิดหน่อยนะครับ พี่ท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ นะครับจะจะเห็นว่านะครับในถุงนะครับ ทางสวนจะ ไม่ให้ดินแห้งจนเกินไปนะครับ ในเวลาจัดส่งนะครับ ทางสวนจะ ให้ดินเขา ชื้นนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ให้ชุ่มนะครับ